สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดนะครับคลิปหัวข้อนี้เป็นคลิปพลังงานของข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 15 มกราคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับสิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปขอพลังงานไพ่10ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ข้อความจากคนรักเก่านะครับ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงาน Knight of Wands เป็นพลังงานแห่งการมุ่งมั่นความ กระตือรือร้นเป็นพลังงานความตั้งใจการขับเคลื่อนไปข้างหน้าของคุณนะครับมีพลังงานของ The Hanged Man เป็นพลังงานแห่งการยังเอาใครออกจากความคิดไม่ได้มันเหมือนมีพลังงานแห่งการติดแงกอยู่กับความรู้สึกเดิมๆอยู่กับความรู้สึกเก่าๆนะครับ มีพลังงานของ Knight of Pentacles เป็นพลังงานแห่งการวางแผนถึงเรื่องอนาคต เงินนะมีพลังงานของ10เหรียญเป็นพลังงานของ การวางแบบแผนให้กับอนาคตข้างหน้าของคุณไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเงินการงานความรับผิดชอบความตั้งใจนะครับการฝ่าฟันไปข้างหน้าของคุณ มีพลังงานของ4ไม้เท้าความมั่นคงการสร้างหลักฐานรากฐานให้กับตัวของตัวเองนะครับมีพลังงานของ3เหรียญเป็นพลังงานแห่งความคิดการกลับมาคิดต่างๆมีพลังงานของ8เหรียญเป็นพลังงานแห่งความตั้งใจเป็นพลังงานแห่งความทุ่มเทเป็นพลังงานแห่งความเอาใจใส่เป็นพลังงานแห่งการลงมือทำในสิ่งที่คุณหวังไว้ในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะครับมีพลังงานของ The Chariot เป็นพลังงานของชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษา นะครับเป็นพลังงานแห่งการที่ความพยายามความอดทนกับสิ่งที่ต่างๆที่คุณจะมุ่งมั่นสู่เส้นทางของคุณนะครับมีพลังงานของ7ไม้เท้าเป็นพลังงานของ การปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงกับความรู้สึกต่างๆหรือมีคนที่บล็อกกันไปแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของ อันนี้เป็นพลังงานของอิงวาร์นะครับเป็นพลังงานของการความเติบโตความอุดมสมบูรณ์ และความอบอุ่นใน ตัวของตัวเองนะครับแล้วก็มีพลังงานของคนที่ช่วง แห่งการที่ปลอบประโลม ในความรู้สึกของตัวเองนะครับมีพลังงานของ10ใบนะครับมีพลังงานของไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของคนที่อาจที่จะเดินทางนะช่วงนี้อาจที่จะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทาง ไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งการที่เหมือนขับเคลื่อนไปข้างหน้าของคุณนะครับมีพลังงานแห่งการติดแงกกับความรู้สึกเก่าๆกับความรู้สึกเดิมๆอยู่หน้ามีพลังงานแห่งอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานแห่งการ เริ่มต้นใหม่นะเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเริ่มต้นสิ่งต่างๆความมั่นคงทางด้านการงาน ของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของ3เหรียญนี่อาจที่จะเป็นพลังงานความคิดความตั้งใจที่ทำลงมือทำในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจนะครับ ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ ดินกันย์พฤษภมังกรก่อนนะครับ มีพลังงานของ Knight of Pentacles นะครับ เป็นพลังงานแห่งการวางแผนการนิ่ง การกลับมานิ่งก็ได้นะ มีพลังงานของ The Temperance ความยังมีเยื่อใยการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น 5 เหรียญเป็นพลังงานของความเศร้า ความเสียใจ เหมือนมีพลังงานแห่งความเศร้า ความผิดหวัง ความเสียใจอะไรบางอย่างกับอดีตที่ผ่านมา อาจที่จะมีพลังงานแห่งการกลับมาอยู่ในบัลลังก์ของตัวเอง การกลับมาหนักแน่นและชัดเจนที่ตัวของคุณ การวางแผนถึงเรื่องต่างๆ อนาคตของคุณนะครับ มีพลังงานของ The Lover เป็นพลังงานของดวงที่มีเสน่ห์ เป็นพลังงานแห่งความที่ มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะครับ อาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่เป็นพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เป็นพลังงานของโอกาสแห่งการเดินทาง โอกาสแห่งการสำเร็จในสิ่งที่คุณทำอย่างสม่ำเสมอ หรือเดินออกมาจากความรู้สึกเดินสู่เส้นทางของเราในวันเวลาที่เราไขว่คว้าใครสักคนหนึ่งกลับไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราวิ่งตามใครสักคนหนึ่งนะครับ มีพลังงานความขัดแย้งซึ่งกันและกัน มันเหมือนไปต่อไม่ได้และมีพลังงานของ Queen of Wands นะครับ เป็นพลังงานของราชินีถือไม้เท้า เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ เป็นพลังงานของคนที่มีลางสังหรณ์ เป็นพลังงานของคนที่กลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณ อาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานก็ได้นะครับ การแข่งขันในช่วงนี้ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร แข่งขันกับตัวของตัวเองก็ได้นะ อาจที่จะโฟกัสถึงสิ่งต่างๆ รอบๆตัวของคุณ การกลับมานิ่ง เป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วกับความรู้สึกต่างๆเนี่ยอาจที่จะมีพลังงานการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ จากวันที่เคยจบกันมาเลิกลากันออกมา มีต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจต่างฝ่ายมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ต่างฝ่ายมีคนที่ยอมกับความรู้สึกที่เดินออกมาแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Queen of Swords เป็นราชินีถือดาบ เป็นพลังงานความเข้มแข็ง กับปัญหาที่ผ่านมามันก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้วกับความรู้สึกต่างๆ การฝ่าฟันไปข้างหน้า การเผชิญหน้ากับความเป็นไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะ โอกาสแห่งเส้นทางของคุณนะครับ กับอดีตที่ผ่านมา มีคนที่คิดถึงวันเก่าๆ วันเดิมๆ ที่เคยเป็นครอบเป็นครัวกัน มีพลังงานความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ มีคนที่ทำให้เรารู้สึก ทิ่มแทงข้างหลัง ทำให้เรากดดัน ทำให้เราเครียด กับความรู้สึก สามดาบนี้อาจที่จะเป็นพลังงานแห่งการดึงมือที่3เข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์ อาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่ยังมีบาดแผลในหัวใจอยู่ก็ได้ การกลับมาเข้มแข็งที่ตัวของคุณเอง การกลับมา มองถึงอนาคตต่างๆของคุณไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเงินของคุณ เงินเก็บของคุณ กับสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ กับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะมีพลังงานแห่งความคิด เป็นคนที่ทุ่มเท เป็นคนเอาใจใส่ เป็นคนที่คอยดูแล และคอย support ของคุณที่คนรัก แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ นะ The Magician เป็นพลังงานของผู้รู้นะครับ เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ เป็นพลังงานของคนที่หาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง เป็นคนที่ ริเริ่มอะไรใหม่ๆ หาความรู้สิ่งต่างๆ รอบๆตัวของคุณเพื่อที่จะ ไปข้างหน้าของคุณนะมีพลังงานแห่งการเดินทางไปข้างหน้าของคุณ การกลับมาคิด การกลับมาทบทวนอะไรบางอย่าง กับสิ่งที่ผ่านมา มันก็ผ่านไปแล้ว กับอดีตที่ผ่านมานะครับ มันมีพลังงานของ The Tower เป็นพลังงานแห่งการจับได้การโป๊ะแตก ความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกในหัวใจไม่ได้นะครับ การมา มีกำแพงกับความรู้สึกต่างๆ หรือการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของตัวเองซะมากกว่าแล้วก็ได้นะครับ กับอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีพลังงานความดื้อความรั้น การที่มีคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆก็ได้นะครับ หรือมีคนที่กำลังแอบสืบแอบส่องกันนะครับ ในวันเวลาที่ 5 เหรียญ ในวันเวลาที่คุณทุ่มเทกับไม่เคย ทิ้งให้เราหนาวหนาวอยู่ในหัวใจคนเดียวนะครับ อดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมี เขาเหมือนไม่มีพลังงานแห่งการที่ มีอารมณ์ร้อนใส่กันก็ได้กับอดีตที่ผ่านมา มีพลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ของคุณนะครับ มีพลังงาน1เหรียญโชคใหม่โชคดีกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุ ดินกันผสมก่อนการกลับมานิ่ง การกลับมาเงียบ การกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่โตของคุณ การกลับมาพักผ่อนหา โอกาสใหม่ๆให้กับตัวของตัวเอง ในความคิดอาจที่จะเป็นพลังงานคิงเหรียญ คนที่เป็นคนที่เคย support คนที่เป็นคนที่เคยดูแล คนเป็นคนที่เคยเอาใจใส่ เป็นคนที่เป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียว ไม่ได้อะไรกลับคืนมาก็ได้นะครับ การวางแผนสิ่งต่างๆของคุณ การกลับมาอยู่ในบัลลังก์ของคุณ การวางแผนถึงเรื่องอนาคตถึงเรื่องการเงินของคุณก็ได้นะ คิงเหรียญเนี่ยอาจที่จะเป็นพลังงานความคิด ทางด้านการเงิน เป็น คนที่ชอบวางแผนทางด้านการเงินก็ได้นะครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการ เงินก็ได้นะมีพลังงานของ ขอดูพลังงานปัจจุบันหน่อยนะครับ ขอดูพลังงานปัจจุบัน ข้อความจากคนรักเก่านะครับ มีพลังงานแห่งการติดแหงกกับความรู้สึกนะที่จะมีพลังงานแห่งความทุกข์ มีคนที่ ทุกข์อยู่นะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง การฝ่าฟันไปข้างหน้าของคุณนะครับ มีพลังงานของ10เหรียญเนี่ยอาจที่จะมีพลังงานแห่งการเป็นครอบเป็นครัวคนที่เคยปิดกั้น คนที่เคยบล็อก คนที่เคยมีกำแพงกับอดีตที่ผ่านมาอยากที่จะเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอดูพลังงานไพ่ก่อนนะครับ ข้อความจากเขาเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ มีพลังงานของ Knight of Cup อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีนะครับ มีพลังงานแห่ง Page of Cup อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานของ Queen เหรียญ คุณคือคนที่เคยดูแลเขา คุณคือคนที่เคย support เขา คุณคือคนที่เอาใจใส่เขา หรือการกลับมานิ่ง การกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆ ในรอยยิ้มของคุณ ในความสุขของคุณ ในรอบๆตัวของคุณ ในทรัพย์สินของคุณก็ได้นะมีพลังงาน ในวันเวลาที่คุณเดินจากออกมากับความรู้สึก8ถ้วย อยากที่จะกลับเข้ามาติดต่อพูดคุยสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานแห่งความเครียดของเขาหรือเปล่า กับการกระทำของเขากับความรู้สึกของเขานะครับมันเหมือนติดแงกความทุกข์ของเขาอยากที่จะกลับเข้ามาเริ่มต้นกันใหม่เป็นคนที่เอาใจใส่กันอีกครั้งหนึ่งอยากที่จะขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานของเดวิลเป็นพลังงานของความเจ้าชู้เป็นพลังงานแห่งการหลอกลวง เป็นพลังงานแห่งการ ยังเหมือนมีพันธนาการอะไรกันบางอย่างก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งความ ที่เหมือนพันธนาการกับความรู้สึกต่างๆกับ สิ่งต่างๆนะที่จะเป็นพลังงานแห่งความเจ้าชู้ของเขากับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะ กับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นพลังงานแห่งอาจที่จะรู้ถึงผลแห่งตื่นรู้อะไรบางอย่างในตัวเขาหรือเปล่า มีพลังงานของ The Hierophant เป็นพลังงานของไพ่พระการตื่นรู้ไม่มีใครดีเท่าคุณแล้วก็ได้นะ ไม่มีใครดีเท่าคุณในวันเวลาที่เขาไม่มีคุณแล้วในวันเวลาที่คุณเดินจากออกมาเขาอาจที่จะไปตกอยู่ในสถานการณ์ความเจ้าชู้ของเขาการคบไปเรื่อยของเขาอาจที่จะทำให้มันมีปัญหาของเขาก็ได้นะกับความรู้สึก ต่างๆเนี่ยอาจที่จะไปแล้วอาจจะไม่โอเคกับคนใหม่ๆนะ อาจที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกันใหม่มีพลังงานของ7ถ้วย เป็นพลังงานของโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆที่กำลังที่จะเข้ามาให้คุณต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของ King of Wands เป็นพลังงานของคนที่ขยันเป็นพลังงานของคนที่ทุ่มเททำงานตั้งใจทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ก็ได้นะ กับความรู้สึกนะครับ ที่จะมีพลังงานแห่งการมุ่งมั่นทำงานขยันทำงานตั้งใจทำงานเพื่อเงินเก็บในอนาคตเพื่อการวางแผน ถึงอนาคตต่างๆของคุณในสิ่งที่คุณหวังไว้ในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่จะอยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีแต่มันจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ที่จะมีพลังงานแห่งการวางแผนในความคิดต่างๆของคุณอยู่นะ กับอดีต กับคน ข้อความจากเขาเขาอาจที่จะอยากที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือตอนนี้เขาคิดว่าคุณอาจที่จะมีโอกาสใหม่ๆแล้วรู้สึกว่ามันโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณอีกอ่ะมันน้อยเหลือเกินเลยในความรู้สึกนะ คิงเหรียญอยากที่จะกลับเข้ามาเป็นคู่คอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกันคอยเอาใจใส่วางแผนถึงเรื่องอนาคตไปด้วยกันอีกเคยเป็นครอบเป็นครัวกันมามีพลังงานของ Justice ความยุติธรรมถ้ากลับเข้ามาคราวนี้ถ้ายังทำตัวเหมือนเดิมทำสิ่งเหมือนเดิมคุณก็พร้อมที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้นะเพราะมีพลังงานของ Justice เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ เด็ดเดี่ยวเป็นพลังงานของคนที่ชัดเจนกับตัวของตัวเองเป็นพลังงานของรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณก็ได้นะ ความชัดเจนคุณอยากที่จะได้รับความชัดเจนกับคนที่ อยากคนเก่าๆเนี่ยข้อความจากเขาเนี่ยที่จะอยากเข้ามาง้อแต่คุณต้องการดูถึงความชัดเจนของเขาต้องดูถึงความจริงใจของเขานะยังมีความรู้สึกที่ยังมีปัญหาซึ่งกันและกัน ที่ต้องเคลียร์พลังงานเดวิลคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวงของเขาแต่คุณเป็นคนที่ที่จะเคยเรียนรู้อะไรกับเขามาแล้วคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวงอะไรนิสัยของคนคนหนึ่งอ่ะคุณอาจที่จะ รู้ถึงการกระทำของเขารู้ถึงคำพูดของเขาก็ได้นะครับอยากที่จะกลับเข้ามาถือโอกาสกันไว้อีกสิ่งที่เคยเรียนรู้มาคือประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับคนคนหนึ่งมาแล้ว กับสิ่งต่างๆเนี่ยถ้าจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีก ก็ต้องดูหลายๆอย่างนะดูหลายๆอย่างดูการกระทำของเขา นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่ใช่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คนที่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ คนที่มีศีลที่เสมอกันนะครับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันเข้ามาดูแลเอาใจใส่กันและกันก็ได้นะ คิงเหรียญอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นดูแลซึ่งกันและกัน เอาใจใส่กันและกันนะครับ เป็นพลังงานแห่งการเติมเต็มจัตติกนะ เท่าเทียมและยุติธรรมซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะ ที่จะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุ ลมกุมตุลเมถุนนะครับธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก ขอดูพลังงาน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะครับ ขอพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ มีพลังงานของสามเหรียญอยากกลับมาพูดอยากกลับมาคุยตอนนี้เขาอาจที่จะต้องเป็นฝ่ายที่จะทุกข์เองแล้วมากกว่า เหมือนมีกำแพงกับความรู้สึกต่างๆเหมือนยังมีบาดแผลในหัวใจ หรือยังมีความรู้สึก ถึง ความที่เหมือนคนนึงอ่ะที่มีกำแพงกับความรู้สึกนะ ที่จะ กลับมาคิดกลับมาทบทวนอะไรบางอย่างในตัวของตัวเองก็ได้นะครับของเขานะ กับการกระทำของเขาทำให้เราจบกันมา เดทจบกันออกมานะครับมีพลังงานการเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆของคุณนะครับหรือเป็นพลังงานการโยนปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาทิ้งไปแล้วเพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานของ King of Wands นะครับ มีพลังงานการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนอะไรบางอย่างในตัวของตัวเอง ในตัวของเขาหรือเปล่าอยากที่จะกลับเข้ามานะ ขอการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานของโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์จะมองถึงอนาคตไปข้างหน้าด้วยกัน จะมองถึงความทุ่มเทไปด้วยกันนะครับมีพลังงานแห่งความพยายามเป็นผู้ให้ และต้องเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะครับมีพลังงานแห่งการกลับมา เพื่อขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นบางอย่าง มีพลังงานของการที่ move on ออกมาจากความรู้สึกความจริงความชัดเจน กับความจริง คุณจะดูถึงความชัดเจนของเขาซะมากกว่า และตอนนี้ที่จะดูถึงความชัดเจนกับสิ่งที่ ให้กับสิ่งที่ทุ่มเทให้แก่กันและกันในวันเวลาที่คุณ move on ออกมากับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เรา move on ออกมา เห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่า เห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง มองถึงอนาคตของเรามองถึงสิ่งต่างๆที่รอบๆตัวของเราแล้วก็ได้นะครับ อยากที่จะกลับเข้ามาขอการจับมือกันอีก2ถ้วยนะ เป็นพลังงานโอกาสแห่งการคืนดีจัสติกความเท่าเทียมความยุติธรรม Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยน วันเวลาเนี้ยอาจที่จะมีพลังงานแห่งการย้อนกลับไปไม่ได้ วันเวลาเดิมๆที่เคยมีความสุขด้วยกัน เคยมีความ สมหวังด้วยกัน แต่ Wheel of Fortune เนี่ยโชคชะตาจะนำทางคนที่ใช่เข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงซึ่งกันและกัน คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไป กับประสบการณ์ที่เรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณอาจที่จะมีพลังงานการขับเคลื่อนไปข้างหน้าของคุณ ความจริงความชัดเจนในตัวของคุณการวางแบบแผนให้กับตัวของตัวเองแล้วก็ได้ กับความรู้สึกต่างๆ รอโอกาสของคนที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน คนที่ใช่ก็จะมาในวันเวลาที่ใช่ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปในหัวใจในความรู้สึกนะครับของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรมีพลังงานของความเข้มแข็งสเตนเป็นพลังงานของคนเข้มแข็งเป็นพลังงานของคนที่ ความอดทนความเก่งในตัวของตัวเอง หรือเขาคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขาคุณเคยปกป้องเขาคุณเคย ทำทุกๆอย่างให้แก่เขานะครับอยากที่จะกลับเข้ามา อีกครั้งหนึ่งนะ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรครับ มีพลังงานของ10เหรียญความมั่นคงทางด้านการเงิน เงินเก็บเงินก้อน เงินที่เพิ่มพูนนะครับ มีพลังงานของ เด็กถือดาบความดื้อความรั้นการแอบสืบแอบส่อง มีพลังงานของการที่เหมือนมีพลังงานของ Page of Cup การกลับมาเริ่มต้นที่ตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะ การกลับมาเริ่มต้นสิ่งต่างๆ ความสุขต่างๆ การกลับมาถืออารมณ์และความรู้สึกถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ หัวใจในดวงนี้จะมอบให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่รู้ค่า มีพลังงานการเจ็ดไม้เท้า เป็นพลังงานแห่งการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพง หรือ มีคนที่เคยปิดกั้นคนที่เคยบล็อกมีกำแพง แอบสืบแอบส่องอะไรกันมาบางอย่างนะครับ อยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น อนาคตไปด้วยกันอีกมีพลังงานของ The Tower เป็นพลังงานของการจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่มันพังความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้มันก็คงเอากลับคืนมาในหัวใจไม่ได้นะครับโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักที่ดีโอกาสความรักครั้งใหม่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันสองถ้วยเป็นครอบเป็นครัวกันมีพลังงานคนเก่าๆคิดถึงวันเวลาเดิมๆที่เคยมีให้แก่กันและกันนะครับในวันเวลาที่เหมือนเคยผิดหวังเคยเศร้าเคยเสียใจซึ่งกันและกันในวันเวลาที่คุณทุ่มเทให้แก่เขา นะคิดถึง คนเก่าๆเนี่ยคิดถึงวันเวลาที่เราเคยเป็นครอบเป็นครัวกันคิดถึงวันเวลาที่เราเคยทำให้แก่กันและกันอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งในวันเวลาที่คุณอาจที่จะมีพลังงานความสดใสขึ้นความสุขขึ้นความสมหวังและความสำเร็จข้างหน้าของคุณโอกาสแห่งเส้นทางของคุณนะมีการที่อาจที่จะคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยดูแลเขาคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขาคิดถึงวันเวลาที่คุณ เคยทำทุกๆอย่างเพื่อกันและกันนะครับ อยากกลับมาขอโอกาสเคลียร์ใจอะไรกันบางอย่างนะ มีพลังงานของ The Fool เป็นพลังงานของ การเริ่มต้น ที่ศูนย์เป็นพลังงานของการหลุดพ้นเป็นพลังงานความสุขที่โฟกัสถึงสิ่งต่างที่ตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะครับ ของชาวธาตุดินนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ